นางศุภจี สุธรรมพันธุ์ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ เดินหน้าขับเคลื่อนเศรษฐกิจฐานราก ลงพื้นที่จังหวัดศรีสะเกษ เปิดงานธงเขียวราคาประหยัด ปุ๋ยถูก ยาดี ต้องที่ธงเขียว ณ สหกรณ์การเกษตรเพื่อการตลาดลูกค้า ธกส.จังหวัดศรีสะเกษจำกัด เพื่อช่วยเหลือเกษตรกรในพื้นที่ชายแดนที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์ความขัดแย้งบริเวณชายแดนไทยกัมพูชา ให้สามารถเข้าถึงปัจจัยการผลิตในราคาที่เป็นธรรม ลดภาระต้นทุน และรักษาเสถียรภาพการผลิตทางการเกษตร การจัดงานครั้งนี้เป็นความร่วมมือระหว่างกรมการค้าภายใน และภาคีเครือข่ายทั้งภาครัฐและเอกชน อาทิกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ สมาคมการค้าปุ๋ยและธุรกิจการเกษตรไทย สมาคมการค้าผู้ผลิตปุ๋ยไทย สมาคมอารักขาพืชไทย สมาคมการค้านวัตกรรมเพื่อการเกษตรไทย รวมถึงห้างค้าปลีกสมัยใหม่ นำเสนอสินค้าคุณภาพดีราคายุติธรรม และนวัตกรรมเกษตรทันสมัย เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการผลิต บรรเทาภาระต้นทุนการผลิต ตลอดจนเพิ่มโอกาสในการแข่งขันให้กับเกษตรกรในพื้นที่ชายแดน
ค่ะก็วันนี้เนี่ยเป็นครั้งแรกที่เราลงมาพื้นที่ที่ศรีสะเกษนะคะในโครงการธงเขียว ซึ่งเป็นการลดต้นทุนในเรื่องของการซื้อปุ๋ยนะคะให้กับเกษตรกร ก็มีความตั้งใจมากเลย แต่จริง ๆ แล้วโครงการธงเขียวเนี่ยเราได้ทำมา 8 ครั้งแล้วใช่ไหมคะท่านอธิบดี แล้วก็ครั้งนี้เป็นการลงพื้นที่เป็นครั้งแรก แล้วก็มีจริง ๆ แล้วเนี่ยเราคงทำกระทรวงพาณิชย์เองคงทำเองไม่ได้ ก็ได้การสนับสนุนจากท่านผู้ว่าราชการนะคะ แล้วก็ทางสมาคม แล้วก็ผู้เอกชนที่ขายปุ๋ย เราร่วมกันลดราคาปุ๋ยเป็นราคาพิเศษ เพื่อช่วยในเรื่องของต้นทุนให้กับเกษตรกรค่ะ แล้วก็ที่นี่เนี่ยที่ศรีสะเกษเนี่ยเดี๋ยวก็คงไม่ได้หยุดแค่ในเรื่องของการลดต้นทุนในค่าใช้จ่าย ในเรื่องของการขายปุ๋ยนะคะ แต่ว่าก็จะช่วยในเรื่องของการสร้างมูลค่าเพิ่มของผลิตภัณฑ์เกษตรด้วย เรามีทางอธิบดีกรมทรัพย์สินทางปัญญามาด้วยกันนะคะท่านก็มาช่วยเกษตรกรเนี่ยในการค้นหาสินค้า ไม่ว่าจะเป็นเกษตรหรือว่าสินค้าอื่นนะคะ อย่างเมื่อสักครู่ก็มีโชว์ให้ดูที่ศรีสะเกษเนี่ยมีทั้งหมดเนี่ย7 GI ด้วยกัน 7 รายการด้วยกัน สร้างมูลค่าเพิ่มให้กับพื้นที่อยู่ที่ประมาณ 4,500 ล้านบาทนะคะ ซึ่งถือว่าเป็นสิ่งที่ดีเราก็อยากที่จะ สนับสนุนให้ทาง จังหวัดเนี่ยช่วยค้นหาเกษตรกรหาพื้นที่ แล้วก็ช่วยเสริมในเรื่องของคุณภาพ ทางกรมทรัพย์สินทางปัญญาเนี่ยก็จะช่วยจดทะเบียนให้ ซึ่งจะมีสินค้าบางประเภทเนี่ยนอกจากได้ทะเบียน GI แล้วอย่างเช่นข้าวหอมมะลิอะค่ะได้ตัว ทุ่งกุลาร้องไห้ข้าวหอมมะลิที่ทุ่งกุลาร้องไห้เนี่ยนอกจากจะจดทะเบียน GI แล้วเนี่ยเรายังจดทะเบียนที่ EU ซึ่งสามารถส่งไปขายที่ EU ได้ในราคาที่ดีก็เป็นการเพิ่มผลผลิตต่อไร่ นะคะ ประมาณ 2-5 เท่า คราวนี้เนี่ยก็คงไม่ใช่แค่นี้เท่านั้น เดี๋ยวเรากำลังจะไปอีกจุดหนึ่งนะคะ ก็จะเป็นมหกรรมธงฟ้า ธงฟ้าเนี่ยเราจะทำเป็น2ลักษณะด้วยกัน ก็คือธงฟ้าประจำพื้นที่สำหรับศรีสะเกษเนี้ยจะเป็นครั้งแรกเลยที่เราจะมีธงฟ้าที่มีคาราวานรถไปในพื้นที่ที่เข้าถึงได้ยากด้วย ไม่ใช่เฉพาะ ตรงจุดที่เป็นการแสดงสินค้าธงฟ้าเท่านั้นนะคะ แล้วก็เน้นในเรื่องของผลิตภัณฑ์หรือว่าอุปโภคบริโภคที่มีราคาต่ำและรวมถึงเอาสินค้าในพื้นที่มาจำหน่ายด้วยนะคะ จากนั้นเนี่ยธงฟ้าเราก็จะไปทำในมหกรรมธงฟ้าในจังหวัดใหญ่ แล้วก็จะเอาผู้ประกอบการที่ศรีสะเกษเนี่ยค่ะไปที่จังหวัดเหล่านั้นด้วย เพื่อจะได้เอาสินค้าเนี่ยมีโอกาสที่จะไปขยับขยายหาช่องทางขายเพิ่มขึ้น และรวมทั้งร่วมมือกับไปรษณีย์ไทยด้วยนะคะ ในการที่จะเพิ่มช่องทางในการจัดจำหน่าย แทนที่จะขายในบริเวณพื้นที่ที่เราทำกิจกรรมธงฟ้า แต่ก็สามารถที่จะ ขายได้ทั่วประเทศโดยที่ทางกระทรวงพาณิชย์ แล้วก็ทาง ไปรษณีย์ไทยก็จะช่วยกันดูแลในเรื่องของค่าขนส่งให้ 1,000 บาทใช่ไหมคะ ประมาณ 1,000 บาทที่เราจะช่วย ลดให้ในเฟสเบื้องต้นในเฟสแรกค่ะ มีความตั้งใจจะทำทุกจังหวัดนั่นแหละค่ะในเบื้องต้นเนี่ยจะทำประมาณ 12 จังหวัด ซึ่งก็ขึ้นอยู่กับความต้องการของเกษตรกร อย่างที่จุดนี้เราทำ2วันเมื่อวานนี้แล้วก็วันนี้ก็ได้รับการตอบรับที่ดีใช่ไหมคะท่านผู้ว่าคะทางเกษตรกรเองก็มีความ ตั้งใจก็ขายไปได้ประมาณ
มากกว่า 2,000 กระสอบ
มากกว่า 2,000 กระสอบไปแล้วนะคะ อันนี้อาจจะต้องเรียนท่านผู้ว่าว่าตรงนี้เนี่ยมีผลประโยชน์ช่วยเกษตรกรในพื้นที่ได้อย่างไรอะค่ะ ตอนนี้เนี่ยเรามีการทำงานร่วมกันกับพาณิชย์จังหวัดนะคะในการ ลงไปในแต่ละพื้นที่ อย่างยกตัวอย่างที่ศรีสะเกษเนี้ยเราก็มีการหาสินค้าที่คิดว่าน่าจะเป็นตัวที่น่าสนใจ และโดยเฉพาะอย่างยิ่งตอนนี้เนี่ยใกล้ช่วงเทศกาลปีใหม่ เราก็เลยให้ทางพาณิชย์จังหวัดเนี่ยทำงานร่วมกันกับทางกระทรวงพาณิชย์ในส่วนกลาง ในการช่วยทำมาตรฐานในการทำแพคเกจจิ้งเพื่อที่จะสามารถที่จะนำเป็นแพ็กเกจไปขายเป็นของขวัญได้ ก็จะมีผ้าไหม มีสินค้าเกษตรนะคะ แล้วก็มีสินค้าอุปโภคบริโภคอื่นๆ ที่เด่นๆ อย่างเช่นหมูยอ ไส้กรอกกุนเชียงเหล่านี้เป็นต้นค่ะ ซึ่งเราก็จะสามารถเอาไปขายได้นอกพื้นที่ให้ด้วยผ่านทางการร่วมมือกับทางไปรษณีย์ไทย ตอนนี้เนี่ยการทำการค้าการขายเนี่ยมันก็จะมีรูปแบบในการทำหลายอย่าง อย่างก่อนที่จะมาลงที่ศรีสะเกษเนี่ยเราไปหยุดกันจุดแรกที่อุบลนะคะ ตอนเช้าเลย ที่อุบลเนี่ยเรามีการจัดกิจกรรมที่เราเรียกว่าเป็นการพลิก โอกาสให้กับทางคนผู้ประกอบการโดยใช้คอนเทนต์เราก็จะเอาคนที่เป็นอินฟลูเอนเซอร์นะคะ TikToker เนี่ยที่มีชื่อเสียงมีคนติดตามเยอะแยะมากมายเนี่ยมาช่วยอันนี้เนี่ยเป็นการทำงานของกรมพัฒนาธุรกิจการค้า เราลงไปแล้วที่อุบลนะคะในการที่ช่วยฝึกอบรม โดยที่เอาคนที่มีความสามารถทางด้านการไลฟ์ขายของเนี่ยมาช่วยพลิกโอกาสจากคอนเทนต์ซึ่งอันนี้เราก็คงจะทำกระจายต่อเนื่อง เพราะว่า นโยบายของทางกระทรวงพาณิชย์อย่างหนึ่งก็คือเสริมความแข็งแกร่งให้กับ SME และเราตั้งใจที่จะลงมาที่ SME ระดับจังหวัดด้วยเช่นกัน จริงๆแล้วทุเรียนภูเขาไฟที่นี่ก็ขึ้นชื่ออยู่แล้วนะคะ รสชาติก็ดีเดี๋ยวต้องลองไปชิมดูนะคะเขามีตัวอย่างให้ชิมตรงนี้ด้วย เราหาตลาดให้อยู่แล้วค่ะ ซึ่งตลาดของทุเรียน GI ท่านอธิบดีอยากจะ
ครับก็จะเป็นในเรื่องของ
เสริมไหมคะ หัวใจของราคาสินค้าก็คือคุณภาพ GI ก็ต้องรักษาคุณภาพให้คงที่ ซึ่งอันนี้เป็นหน้าที่ของกรมทรัพย์สินทางปัญญาที่จะต้องมาให้ความรู้กับเกษตรกร ให้สามารถที่จะยังคงการปรับพัฒนาคุณภาพให้อยู่ในระดับที่ยังเหมือนเดิม แล้วก็เสริมอย่างที่เมื่อกี้ท่านบอกว่าตอนนี้เนี่ยในมุมของสินค้าเกษตรเนี่ยคนสนใจในเรื่องของการตรวจสอบย้อนกลับหรือ traceability ใช่ไหมคะ ซึ่งเหล่านี้ก็เป็นสิ่งหนึ่งที่เรากำลังช่วยเสริมในเรื่องของทักษะนี้ให้กับเกษตรกร ทางกระทรวงพาณิชย์เราก็มีการ พยายามที่จะร่วมมือกับทางเกษตรกรด้วยนะคะ แล้วก็ร้านค้าที่อยู่ในระบบหรือนอกระบบก็ดี ขอโทษผ้าหลุด <laughs> ขอบคุณค่ะ ก็เลยมีการทำในเรื่องของการร่วมในเรื่องของการจัดหาร้านค้าที่เข้ามาในการจดลงทะเบียน ซึ่งเราเริ่มลงทะเบียนไปแล้วตั้งแต่วันที่ 15 ช่วงนี้ก็มีร้านค้าที่เข้าไปร่วมอยู่มากเลย ก็มาเป็นการช่วยกัน แล้วก็เมื่อวานนี้ที่กระทรวงเรามีโครงการ กินเจมหกรรมกินเจ ก็มีทั้งลดราคา มีทั้งเอาสินค้าที่มีคุณภาพ สินค้าที่เป็น future food สำหรับเทศกาลกินเจ เหล่านี้เนี่ยก็จะอยู่ในช่วงที่จะสามารถเริ่มใช้สิทธิ์ได้แล้วนะคะ แล้วเดี๋ยวอาทิตย์ถัดๆไปเราก็จะมีกิจกรรมต่อเนื่อง เพื่อเป็นการกระตุ้นให้ทั้งผู้ซื้อผู้บริโภคเนี่ยแล้วก็ผู้ประกอบการเนี่ยเข้ามาเจอกันเพื่อที่จะใช้ โครงการคนละครึ่ง plus เนี่ยได้อย่างเต็มรูปแบบ ค่ะ